สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป.อ้นรถไถสายดันนะครับ วันนี้อยู่กับ คูโบต้า เอ็ม หกสิบสอง เหมือนเดิมครับ ปลูกอ้อยเหมือนเดิมครับวันนี้ เสี่ยเยี่ยมครับ ทำแบบนี้เก็บเก็บหัวงานนะครับ ปลูกมาไม่สุดแล้วก็ ถอยหางดึงครับ ดึงหัวงาน วันนี้น่าจะสิบห้าไร่นะครับวันนี้ ล่องคู่นะครับ ปุ๋ยปุ๋ยก็ลงคู่นะครับ ปุ๋ย ดูครับ ร่องสวยมากครับ มาครับ เมื่อกี้อ้อยหมดนะครับ ขึ้นอ้อย ใส่เต็มถาดรอบรอบนี้ พลังหกสอง คูโบต้า เอ็ม หกสองนะครับ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะครับอ้อย อ้อยล้นกระจาดครับ ปลูกดึกด้วยนะครับ เสี่ยเยี่ยมเนี่ย ดูครับ ปุ๋ยออกนะครับสองครับนี่ ปุ๋ยก็ออกสองร่องนะครับ ก็ประมาณถูกได้ละหนึ่งถุงนะครับ ประมาณนี้แหละ เป็นร่องคู่นะครับ แต่ก่อนเป็นร่อง เดี่ยวนะครับ แกแปลงทำเป็นร่องคู่ครับ เครื่องปลูกก็ของห้าสิบแรงนะครับ ของใส่ห้าสิบแรงตรงรุ่น แต่แกก็ซื้อต่อมือเข้ามาครับ ก็มาเสริมครับ เสริมกระจาดใส่อ้อยเพิ่ม ร่องพอดีครับรถไถเล็ก เข้าได้นะครับนี่ โอ้ปลูกได้สวยมากครับเสี่ยเยี่ยมตรงเลยครับดูครับ ปลูกสวยตรงมากครับ ปลูกสวยปลูกลึกปลูกตรง มาครับ ดูครับ แค่น้อยนะครับเมื่อกี้นี่ เครื่องปลูก ดูครับกองเยอะครับ โอ้ รับปุ๋ยครับ ไอ้แล้วหนึ่งสอบโอ้ถือว่าดงไวอยู่นะปุ๋ยก็ ปุ๋ยนี่ วันนี้ สิบห้าไร่นะครับ น่าจะเสร็จครับได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แปลงแปลงละห้าไร่นะครับแปลงนี้ห้า อีกสองแปลงก็แปลงละห้าครับสิบไร่ปลูกเสร็จแล้ว มาลงแปลงสุดท้ายครับ ได้ประมาณสองไร่กว่าแล้วมั้งเนี่ย เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ ถ้าเสร็จก็สิบห้าไร่ครับวันนี้ น่าจะไม่ค่ำนะครับ เตรียมหกสองก็ปลูกได้นะครับ ตอบโจทย์ดีครับไถนาก็ได้ครับ ไปกับรุ่น L L ห้าศูนย์ อะไรนี่ไถนาปันนา ก็พอดีนะครับ เป็นรถที่อเนกประสงค์ครับ เว้นต่อไม้ครับ เบิร์นขึ้นเนินมาแล้วครับ โอ้เสียงท่อเดิมดังดีมากครับ เหมือน เอ็ม แปดห้าเก้าห้า ครับ เสี่ยเยี่ยมครับ เสี่ยเยี่ยมพลังน้ำท่อมครับ เติมน้ำท่อมเข้านี้โอ้ เหยียบเป็นเหยียบครับ เสี่ยเยี่ยมวัยรุ่นพลังใบนะครับ ถ้าได้ดื่มน้ำท่อมนี่ แค่นี้สบายครับเสี่ยเยี่ยมบอกว่างั้น อ้อยหมดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รถแดงงาม